มัวลังเลสงสัยในตัวเองอยู่เลยค่ะ เพราะยุคนี้สมัยนี้นะคะ มีตัวอย่างของคนประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนพลังงานเยอะแยะมากมายค่ะ เพราะการขับเคลื่อนพลังงานมันก็เหมือนกับการที่คุณขับรถยนต์นั่นเองค่ะ แรกๆเนี่ยที่คุณขับไม่เป็นนะคะคุณถอยรถมาเนี่ยคุณก็จะต้องเอาตัวเองน่ะไปเรียน ขับรถยนต์ก่อนถูกไหมหลังจากนั้นคุณก็ต้องมาฝึกนะคะในเรื่องการขับรถยนต์กว่าคุณจะคล่องค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะคุณก็สามารถขับไปทั่วไทยได้อย่างสบายๆเหมือนกันค่ะ ในการขับเคลื่อนพลังงานนั้นน่ะคุณแรกๆเนี่ยมันเป็นองค์ความรู้ใหม่ แต่มันมีอยู่ในตัวเรา แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรียนรู้อย่างเปิดใจกว้างและไม่หลอกตัวเองนะคะ เพราะคุณก็มีพลังงานอยู่ในตัวคุณเองอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็มาขับเคลื่อนพลังงานก็เหมือนเสมือนกับขับรถยนต์ ขับไปขับมานะคะ คุณก็กลายเป็นคนที่ขับเคลื่อนพลังงานชีวิต